ดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิว นี่ เอแค เอแค เอแคเนมสด บ้าบ้าบอๆนะ หอมมากเลย เอแคนี่มัน ใครเป็นคนตั้งชื่อนะ เอแค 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 นี่ เห็นไหม อีกเป็น วันนี้ยังไม่ได้ไปทำงานนะคะ ทำงานประมาณบ่ายโมงก็เลยอัดคลิปก่อนเนาะคน อร่อยมาก มันแบบ นุ่มอ่ะ หอม หวานนิดหน่อย แล้วก็ นุ่มอ่ะทุกคนนุ่ม ละลายในปากเลย ละลายในปากเลย อ่ะ อันนี้นะคะซื้อมาจากร้านอะไรนะ เฮ้ยมั่วร้านขายผัก ร้านที่ตลาดมิน อยู่ตรงซอยที่เขาขายลอตเตอรี่อ่ะที่มีร้านเบเกอรี่อยู่อ่ะ เซเว่นปะบิ๊กซี เนื้อ เยิ้มๆอ่ะ อร่อย หอม พอแล้วอันนี้แบ่งไว้ ให้คุณอุไรรัตน์ อร่อยมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะ มาทำการ เบะให้ดู ว่าข้างในอ่ะ ไส้มันเยอะมาก ดูเห็นปะทุกคนเห็นปะ เห็นไหม กล้องแบบ กล้องไม่โฟกัสเลยเนี่ย ลอย ลอยลอย มาแล้วไม่มีอะไรรีวิวแล้วทุกคน ไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วอะ คือแบบ อยากให้ทำคลิปอะไร คอมเมนต์มาข้างล่างเด้อ เราจะทำคลิปให้คุณดูว่าคุณอยาก ให้คนบ้าอย่างเราทำคลิปอะไรให้ทุกคนดู เราก็จะแบบเป็นตัวของตัวเองนิดนึงนะทุกคน <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ